อย่างที่นกบอกไว้นะคะว่าห้าโมงครึ่งเนี่ยเรามีนัดกันแน่ๆเลยสำหรับไอซ์ศรัณยูนะคะแล้วก็คุณผู้ฟังหลายๆคนถามมาแล้วแหละว่าน้องไอซ์มาหรือยังพี่นก <laughs> อยู่ในสายกับนกเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะทักทายกันเลยดีกว่าสวัสดีค่ะไอซ์
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าแหมน่ารักมากๆเลยมาเป็นภาษาเหนือแบบนี้ทักเยอะกว่านี้ได้ไหมเอาเหนือจริงๆ
เอ่ออู้เหนืออู้เหนือได้แต่อู้อู้บ่จ้านะเจ้าอู้เป็นอู้เป็นน้อยอย่างหนึ่งนะครับ
เออเป็นน้อยโอเคน่ารักอ้อไอ้ตอบได้เลยไหมอ่ะทักทายไอซ์ละกัน
อ๋อ
<laughs> ทักทายชาว Happy Time เชียงใหม่ด้วยนะคะ ไอซ์รู้สึกว่า
ดีครับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่ทำเชียงใหม่นะครับผมไอซ์ศรัณยูครับผม
นี่นะคะวันนี้สัมภาษณ์ไปกับเมืองเลยบอกอ่ะนะ
<laughs>
<laughs> ค่อนข้างจะลำบากกันนิดนึงไม่เป็นไรนะคะเอาละค่ะไอซ์เราอยู่ด้วยกันเราเคยคุยกันแล้วจำได้ไหม
ผม
ตั้งซิงเกิล
เฮ้ยเราเคยเจอกันแล้วใช่ไหมครับพี่ไทม์
ตั้งแต่ตั้งตั้งแต่แพ้แล้วพานแล้วล่ะจำได้
นกนะจำได้ที่คว่ำโต๊ะ
สมัย ไม่ใช่ <laughs> อ๋อใช่แล้วที่บอกว่าไอซ์แบบรุนแรงวันนี้มากับซิงเกิลใหม่ด้วยได้ข่าวว่าเป็นซิงเกิลพิเศษใช่ไหมคะ
ครับผม อ่าเป็นซิงเกิลพิเศษครับเพราะว่าตั้งใจที่จะต้อนรับปลายปีแบบนี้กับเทศกาลสนุกสนุกปลายปีแบบนี้ครับผมก็เลยอยากให้มีซิงเกิลพิเศษออกมาให้ทุกคนได้เต้นกันปลายปี
อือหือ อือหือก็เลยชื่อเพลงว่า
อ๋อเกิน
น่ารักเกินนะน่ารักเกิน <laughs> ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
น่ารักมากน่ารักมากครับถ้าพูดน่ารักธรรมดาจะแบบจะแบบจะแบบไม่ค่อยน่ารักต้องแบบอ๋อเกินเนี่ยครับ
อือหือ น่ารักเกินแปลว่าน่ารักที่สุดในสามโลกอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
อ่าประมาณนั้น
<laughs> ต้องถามก่อนน่ารักเกินเป็นต้องบอกว่าถ้าบอกว่าสนุกสนุกก็ต้องเป็นแบบว่ามาแนวแบบว่าเต้นเต้น dance dance เหมือนไอซ์แบบแนวไอซ์เลย
เป็นเพลงเต้นเลยครับเป็นเพลงเต้นเป็นเพลงแดนซ์เป็นเพลงโอ้โหสนุกสนาน
อือหือแปลว่าต้องมีการ dance แบบเยอะมากๆถามหน่อยว่าไอซ์ซ้อมนานไหมคะกับการ dance ในครั้งนี้แบบเต้น
พอสมควรเลยครับเพราะว่ามันเป็นท่าเต้นที่เราก็ไม่เคยเต้นมาก่อนเขาเรียกสไตล์ว่า Shuffle Style กับ Running Man นะครับ
อือหือ
ก็มิวสิกวิดีโอ on air ไปแล้วเมื่อคืนนี้ครับผม
ก็ตัดตัดติดตามดูกันได้เนาะสำหรับมิวสิกวิดีโอของไอซ์นั่นเองนะคะได้ข่าวว่าตอนถ่ายมิวสิกวิดีโอเนี่ยได้นางเอกของมิวสิกวิดีโอแบบน่ารักมากด้วย
ได้เลย น่ารักมากเป็นวีเจคนล่าสุดเลยของ Channel V ชื่อน้องญี่ปุ่นนะครับ
ที่ญี่ปุ่นด้วยเหรอคะน่ารักนะเพราะว่าเมื่อกี้พี่นกไปนั่งดูนกไปนั่งดู
ครับ
เอ็ม วี มาต้องบอกเลยว่าแบบอือหือเต้นกันแบบมันกระจายเลยแต่ถามกันนิดนึงว่าไอซ์นะนี่เป็นคำถามส่วนตัวมากๆเลยสรุปตอนนี้ไอซ์ผมสีอะไรคะ <laughs> เห็นใน เอ็ม วี มีสีแบบว่าทองทองด้วยอ่ะ
ตอนนี้ผมสีดำครับคือผมสีทองเนี่ยตั้งใจที่จะทำเพื่อให้มันเป็นสีสันความสนุกสนานแค่ในมิวสิกวิดีโอเท่านั้นจริงๆครับผม
อือหือ อืม อ๋อเหรอแต่ความจริงสีนั้นก็สวยเออก็โอเคนะแบบว่าสวยพี่นกชอบมากเลยแบบดูแบบเกาหลงเกาหลีนะอะไรแบบนี้
เออก็จริงๆก็ขอบคุณครับหลายๆคนที่ชอบแต่ว่ามันอาจจะรุนแรงไว้นิดสำหรับสังคมไทยอะครับก็
อ่า ก็เลยอันนี้อันนี้ไม่ได้
เห็นแค่เป็นภาพแฟชั่นเบาๆพอครับผม
อ่าฮะ อันนี้ย้อมจริงใช่ไหมคะไอซ์
ย้อมจริงครับย้อมสี่ชั่วโมงนะครับ
โอ้โหนะคะแบบว่าอันนี้ลงทุนกับมิวสิกวิดีโอนี้มากๆเลย
โอ้แบบลงทุนลงทุนมากเลยแล้วก็ลงทุนเจ็บตัวด้วยเพราะว่าการย้อมผมนี่มันมันแสบผมมากนะครับสี่ชั่วโมงนี่มันสุดยอดมากเลย
อือหือนะคะไอซ์ถามกันนิดนึงอย่างในมิวสิกวิดีโอพี่น้องเห็นเนี่ยก็คือแบบว่ามีแดนเซอร์แบบอือหือกระจายมากเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
สี่สิบห้าคนครับพี่นกแดนเซอร์ครับผม
ทำไมเยอะขนาดนั้น
ว่าเราต้องการให้แบบภาพ เอ็ม วี มันแบบสนุกสนานมากมันก็ต้องมีการ
<laughs> อืม
dance แบบคนเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยครับผม
อือหือก็แปลว่าต้องแบบเต้นด้วยกันอะไรด้วยกันแล้วคือต้องแบบว่าทุกคนต้องซ้อมกันเยอะมากเลยสิไอซ์เพราะว่าสี่สิบห้าคนจะเต้นให้มันพร้อมกันได้ขนาดนี้
ใช่จะเต้นให้พร้อมกันก็ต้องมีการซ้อมกันเยอะมากพอสมควรเลยครับ
อือหือนะคะงั้นถามกันนิดนึงว่าน่ารักเกินเนี่ย เอ็ม วี ปล่อยมาแล้วเพลงก็ปล่อยออกมาแล้วกระแสที่กลับมาให้ไอตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
โอ้หลายๆคนบอกนะครับว่าชอบนะครับจริงๆเพิ่งจะปล่อยเพลงไปไม่เท่าไหร่เองมีคนบอกมาแล้วว่าเอ้ยเพลงติดชาร์ตวิทยุที่นั่นที่นี่เป็น new entry บ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับก็รู้สึกชื่นใจมากครับเพราะว่าทุกครั้งที่ทำงานเราก็อยากให้คนชอบเพลงเราใช่ไหมครับแล้วก็
อือหือ
teaser เพิ่งจะปล่อยมาได้ไม่กี่วันก็มีคนวิวใน YouTube หลายหมื่นคนเลยครับเนี่ย
แน่นอนเลยทีเดียวนะคะแปลว่ากระแสมาแรงแบบนี้ถามหน่อยว่าจะมีแบบว่ามาเชียงใหม่ไหมเอ่ยสำหรับซิงเกิลพิเศษแบบนี้
เพิ่งจะไปเชียงใหม่ที่ผ่านมาเองไปเชียงใหม่ได้สองสามวันไปร้องเพลงงานภายในอะนะน้ำท่วมเลย
<laughs> เออจริงด้วยนะช่วงนี้น้ำท่วมเยอะมากเลยงั้นต้องต้องต้องถามนิดนึงว่าตอนมาเชียงใหม่นี่เป็นยังไงบ้างคะได้เจอเจอได้เห็นเยอะไหมสำหรับน้ำท่วมที่เชียงใหม่
โอ้โหเห็นเห็นเยอะมากแล้วก็รู้สึกสงสารเลยแล้วก็ตอนตอนนั้นที่ไปเนี่ยยังไม่ท่วมแต่ว่าพอกลับปุ๊บเนี่ยแล้วพอท่วมปุ๊บเนี่ยเรานึกออกเลยว่าพื้นที่ไหนบ้างที่แบบเราไปอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราก็รู้สึกโอ้โหเห็นใจอ่ะเพราะว่าน้ำท่วมมาทุกคนก็ลำบากหมดใช่ไหมครับก็อยากให้กำลังใจด้วยให้ทุกคนมีกำลังใจมากๆแล้วก็อย่าอย่าท้ออย่าท้อแท้นะครับเดี๋ยวทุกอย่างน่าจะดีขึ้นคนไทยช่วยกันครับ
ค่ะ ค่ะ แน่นอนเลยทีเดียวนะคะบ้านไหนที่เลี้ยงควายอยู่รีบเอาควายไปที่ปลอดภัยนะคะเดี๋ยวไอจะเสียใจมากขึ้น
ได้เลยเพราะไอ้รักควายพิเศษช่วงนี้ไอ้กำลังเก็บตัวให้เหนือน้ำเพราะกลัวแบบเดี๋ยวจะโดนน้ำครับเป็นควายตัวหนึ่ง
<laughs> แน่นอน แน่นอนน่ารักมากๆเลยก็เพราะได้ข่าวว่าไอชอบควายมากๆอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ชอบมากครับผม
อืมนะคะเอาล่ะไอซ์เดี๋ยวให้ไอซ์ฝากซิงเกิลพิเศษแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวก่อนถามก่อนอัลบั้มเต็มจะมาเมื่อไหร่คะไอซ์
อัลบั้มเต็มตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวจะทำอีกทีประมาณปีหน้านี่เป็นซิงเกิลพิเศษจริงๆที่ตั้งใจที่จะนำมามอบให้จริงๆนะครับผม
ค่ะ อืมก็เพื่อว่าเป็นเทศกาลความสนุกที่จะส่งท้ายด้วยในช่วงของปีนี้เนาะโอ้เคเลยทีเดียวนะคะเราติดตามไอซ์ได้ติดตามข่าวสารแล้วก็โหลดเพลงแบบซิงเกิลพิเศษพิเศษแบบนี้ได้ที่ไหนบ้างคะไอซ์
ใช่แล ว ทวิตเตอร์เลย Twitter นะครับ แอท ไอซ์ ศรัณยูนะครับตามกันมาได้เลยนะครับ
ค่ะ มีอีกไหมมีอีกไหม
แล้วก็ Facebook ด้วยก็ slash ice ศรัณยูครับ ตามได้เลยหรือไม่ก็ตามเอ่ออินเทอร์เน็ตทั่วไปเงี้ยครับ
โอเคเลยทีเดียวค่ะดาวน์โหลดอ่าเพลงน่ารักเกินของไอได้ที่ไหนบ้างคะ
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่นะครับ กดดาวน์โหลดกดโทรออกด้วยนะครับ
แน่นอนเลยทีเดียววันนี้ขอบคุณไอมากเลยมาพูดคุยกันน่ารักมากๆเลยนี่ค่ะหลังจากที่หายไปนานเหมือนกันนะเกือบปีเลยใช่ไหม
กับปีเลยครับพี่นก
แน่นอนเลยนะคะกลับมากับซิงเกิลพิเศษน่ารักเกินเดี๋ยวยังไงใครที่ชอบขอได้ที่ Happy Time ด้วยแล้วก็ขอบคุณไอมากด้วยถ้าจะมีโอกาสคุณได้เจอกันเนาะ
ได้ครับยินดีครับอยากเจอครับมีโอกาสเจอกันครับ
แน่นอนค่ะขอบคุณมากนะคะไอซ์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแหมก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ฟังว่าพบความสดใสความสนุกสนานมาให้เราตลอดเลยทีเดียวค่ะนี่คือไอซ์ ศรัณยูกับซิงเกิลพิเศษอย่างที่บอกไว้นะคะว่าเป็นซิงเกิลที่เต็มใจแล้วก็ทำออกมาแบบพิเศษพิเศษต้อนรับในช่วงเทศกาลในการส่งท้ายปีแบบนี้ด้วยนะคะอีกไม่กี่เดือนก็ท้ายปีแล้วปล่อยเพลงมาแล้วแล้วก็กำลังได้รับความนิยมมากๆเลยนี่คือน่ารักเกินจากไอซ์ ศรัณยูนะคะพูดแล้วสัมภาษณ์แล้วใครไม่ได้ดู เอ็ม วี รีบไปดูนะจ๊ะตอนนี้ฟังเพลงก่อนละกันน่ารักเกินไอซ์ ศรัณยูค่ะ
Need everybody to